เนี่ยคุณลุงถูกรัดอยู่
อะไรขึ้นเริ่มใหม่
นี่รัดทำยังไงทำไมเขาถึงอยากให้เราผ่า เพราะเขาต้องไปผ่าแล้วก็ไปใส่หมอนใส่อะไรต่างๆ ขูดหินปูนดึงกระดูกหรือไปยึดกระดูกให้ให้ช่องเส้นประสาทเนี่ยมันห่างออก มันจะได้ไม่ถูกรัด เข้าใจไหมตอนนี้คุณลุงนั่งนั่งยังไม่เท่าไหร่ เวลายืนเดินน้ำหนักมันกดลงมา
ไม่ยืนเดียว
อ่า หมอนที่มันเสื่อมอยู่แล้วมันก็กด ถ้ามันกดเส้นประสาทตรงนี้ก็เราทำให้เกิดมีอาการร้าวชาลงไป อ่อนแรง และในที่สุดตอนนี้คุณลุงเริ่มกระดกนิ้วโป้งข้างขวาไม่ได้แล้ว แสดงว่าเส้นประสาทที่ถูกกดมานานมันเริ่มเสื่อมสภาพ ถูกไหม ถ้าปล่อยไว้อีกก็ปล่อยไว้อีกก็จะอัมพาตเดินไม่ได้
ก็คิดว่าอยู่ในใจ
อ่า คิดในใจแล้วเห็นไหม <laughs> คิดในใจแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นไร
ในใจเราเยอะละ
ตามหลักแล้วเนี่ย วิธีการรักษาถ้ารู้ตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าลุงทำกายภาพบำบัดโดยการดึงกระดูกสันหลัง ร่วมกับการกินยาคุณลุงจะดีขึ้นและไม่อาการอย่างนี้ แต่ทีนี้เสียใจที่ว่าหมอไม่แนะนำวิธีการทางกายภาพบำบัดเลย ไม่ไปปรับกระดูกซะก่อน เข้าใจไหมเขาต้องส่ง แต่ก็ไม่ส่งให้คุณลุงกินแต่ยากินแต่ยา เอายาหายยาหายแค่นั้น นี่คือการเสียโอกาส เหมือนหินมันไปทับต้นไม้อยู่ ทับหญ้าอยู่ ใช่ไหมหินมันทับ การกินยาฉีดยาคือการลดน้ำให้ปุ๋ยเฉยๆ แต่ไม่ได้เอาหินออก คุณลุงว่ามันจะรอดไหมต้นไม้ ไม่รอด นี่คือหลักการ เพราะฉะนั้นหลักการที่สำคัญที่สุดของการทับต้อง release นะฮะ ก็คือ decompress หรือเอาไอ้ตัวที่มันเอาที่มันทับเนี่ยออกมาให้ได้ ด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ แต่ทางการแพทย์เรามีกายภาพบำบัดอยู่แล้ว การดึงกระดูกเพื่อให้ห่างออกถึงจะช่วยได้ แล้วเป็นแล้วเป็นการรักษาหลักด้วย ยาเป็นตัวเสริมนะฮะ แต่วงการแพทย์เราทุกวันนี้ใช้ยาเป็นหลัก นี้ลุงก็เลยเสียโอกาส สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เส้นประสาทลุงก็เลยถูกทับ หญ้าถูกทับ นับวันมันก็ขาวขาวแห้งตายไปเรื่อยๆ แล้วถ้าวันตายแล้วต่อให้เอาหินออกก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นการรักษาต้องอยู่ในระยะที่ทันเหตุการณ์ นี่คือเสียโอกาสไป แต่ก็ยังดีคุณลุงยัง นี่ใครแนะนำมา
บ่บ่
เอา
เห็นนั่น
ว่า
อ๋อเห็นป้ายด้วยอ่า
ขึ้นป้าย
ว่าเห็นป้าย
เห็นป้ายโอเค
ขึ้นป้ายคือพอดีกับโรคที่พ่อเป็นแท้
จ้า เอามา มา เดี๋ยวหมอเล่าอธิบายฟังว่าเราจะ
ไปหมอ
มาเราจะต้องรักษาอย่างไร
ไปหมอข้างนอก อย่างก็ไปหมอข้างนอกนี่มัน
อ่า อันที่หนึ่ง มา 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 ลูกมา หมอจะได้อธิบาย หมอไม่หวงหรอก มาอธิบายเข้าใจว่าญาติจะต้องรับรู้ ตอนนี้คุณลุงเนี่ยเส้นประสาทถูกทับจากตรงหลังนี้นะเนื่องจากความเสื่อมของหมอนรองกระดูกของกระดูกอายุมากใช้งานมาหนัก แล้วรู้แล้วสามปีแล้วด้วย กินแต่ยาฉีดยาไม่ได้ช่วย ผลสุดท้ายเส้นประสาทตรงนี้เริ่มจะตาย ตอนนี้ขาขวายกไม่ค่อยกระดกไม่ขึ้นแล้ว ถ้าปล่อยอีกหน่อยกระดกข้อเท้าไม่ขึ้นตามมา แล้วอีกหน่อยก็จะก้าวขาไม่ได้ นั่นคืออัมพาต ถามว่าวิธีการรักษาตอนนี้ก็คือที่คุณมาเนี่ยโอเคถูกต้อง อาจารย์จะต้องดึงกระดูกสันหลังโดยใช้เครื่องดึง มีเครื่องดึง ไม่เจ็บหรอก นอนดึงแล้วดึงเพื่อให้กระดูกสันหลังเนี่ยให้มันคลายออกเส้นประสาท เข้าใจไหมเหมือนขยับหินออก ค่อยๆดึงสอง อยู่บ้านต้องใส่เสื้อเกราะไว้ เดี๋ยวหมอจะให้เสื้อเกราะไปล็อกไว้
ลูกเคยเอามาให้เสื้อเกราะหักใส่ได้
อยู่ไหนอ่ะ
มันมันเสียไปพอ
อ๋อเสียไปแล้วอ่าไม่เป็นไร
บ่แบบแบบเสื่อมสภาพไปนะ
อ่าเสื่อมสภาพไปไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอให้ใหม่ เสื้อเกราะมีความสำคัญ เสื้อเกราะจะทำหน้าที่พยุงกระดูกไว้ ไม่ให้กระดูกหรือน้ำหนักตัวจากด้านบนเนี่ยกดลงมา คือเราต้องรักษาทั้งสองส่วน แล้วหมอก็จะนัดมาดึงหลัง สักคอร์สหนึ่งอ่ะสักสิบครั้งต่อเนื่องนิดนึงนะครับ มันถึงจะเห็นผล แล้วก็ช่วยลดการอักเสบกล้ามเนื้อช่วยนวดให้เลือดเริ่มไปเลี้ยงกล้ามเนื้อเส้นประสาท
จ้ะ
คุณลุงถึงจะฟื้นตัว
จ้ะ
ตอนนี้เราวัดจาก power ได้
จ้ะ
นะกระดิกนิ้วโป้งไม่ขึ้นข้างขวาหนักกว่าข้างซ้ายก็อ่อน ข้างซ้ายก็เริ่มมาแล้ว แต่แต่ข้างซ้ายตอนนี้สรุปว่าน้อยอาการน้อยกว่านะขอให้เข้าใจหลักการนี้นะ ถ้าไม่ทำวิธีนี้ก็ต้องไปผ่าตัด
จ้ะ
แต่การผ่าตัด
เคยหมอเคยตรวจให้แต่หลายปีแล้วล่ะก็บอกเลาผ่าล่ะแต่ว่าทางคนก็ว่าผ่าออกมาแล้วพิการผ่าออกมาแล้ว
อ่า อืม อืม อืม
ไปไสบ่ได้ลุกบ่ได้เลยอิหยังจ้ะ
จ้ะ
ก็เลยเฮ็ดให้
ก็กลัวกัน
เฮ็ดให้
ช่วง
เพราะ
ย้าน
นั้น
การผ่าตัดก็มีความเสี่ยง
<laughs> จ้ะ
ช่วงนั้นไปเอ็กซเรย์โรงงานปอแพทย์
จ้ะ
หมอสมบัตินี่ล่ะบอกไป
อ่า
เอ็กซเรย์มาเอ็กซเรย์เพิ่นน่ะหกพัน
อ่า
โรงงานปอแพทย์
โอ้ เอ็ม อาร์ ไอ เลยเนี่ยโอ้ยหกพันนี่เอ็กซเรย์อะไรอ่ะ ซี ที เหรอ โอ้
บ่รู้
ซีทีสแกน
หมูที่เป็นอุโมงค์เหรอครับ
อ๋อเอา ซี ที ซี ที หกพัน ถ้า เอ็ม อาร์ ไอ จะแพงกว่าหมื่นหรือหมื่นสองแปดพันจะแพงกว่า เมื่อก่อนใช้ ซี ที สแกน คอมพิวเตอร์นะ ก็ระดับหนึ่ง เอาละ ตอนนี้ถ้านั่งอย่างนี้นานเป็นไรไหม
เป็นหยังล่ะครับแต่ว่ามันก็เหมือนซื่อๆเหมือนทางใต้เนี่ยเหมือนออกฮ้อน
มึนๆซื่อๆอืมมึนออกค้อนที่ฝ่าเท้า
จ้ะแล้วก็จ่มว่าแต่ออกร้อน
อืมอืมนะ โอเคสรุปแล้วนะว่ารู้วิโรคแล้วนะ เดี๋ยวหมอจะให้ขึ้นเครื่อง หมอมีเครื่อง จะขึ้นไปอุบลขึ้นไปกรุงเทพบอก <laughs> ไปไปเดี๋ยวเดินไปดึงเครื่องขึ้นเครื่องก่อน เดี๋ยวค่อยมาบำบัด